ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะกิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ OverTopup นะฮะเพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ยสองร้อยบาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผมรางวัลใหญ่ก็คือ พี เอส ไฟว์ Spider-Man สอง Edition นะครับผมแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทนะครับผมลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาจัดของฟรีกันดีกว่านะครับผมเคลียร์เวนเรียบร้อยนะฮะเคลียร์เวนเรียบร้อยก็มา มาเดี๋ยวนะมันจะมีอิตาลีอยู่นะนี่ไง อิตาลีคลับคูณหนึ่งก็แจกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับผมจนกว่าจะได้ครบอ่ะนะนะจนกว่าจะได้ครบ ได้ใครไม่ลุ้นแล้วกันโอ้เตโอว่ะนะมาเลยครับผม เตโอเตโอโอเค ฟีเจอร์เขียว ฟีเจอร์ม่วงนะ ฟีเจอร์เขียวเนี่ยที่อยากได้ก็หลายคนอยู่นะ ก็หลายคนนะโมดริด พาลเมอร์นะครับผมโมดริดพาลเมอร์ ใครอยากครูซฟสกี้ก็อยากได้นะฮะทีมใหญ่เยอะอาทิตย์นี้นะครับผมโอเค มาไปครั้งแรกจะเป็นใครเอ่ย eFootball จุดพลุข้างในสีไม่ต้องลุ้นละมันก็ฟีเจอร์เขียวนั่นแหละลุ้นแค่ว่าลีกไหนแค่นั้นพอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยดีโมดริดมาว่ะเชี่ยและเป็นเวอร์ชันที่ผมว่าน่าจะเจ๋มนะน่าจะเจ๋มพอสมควรนะนะลูก้าโมดริดนะครับผมโอเคตำแหน่ง ไอ เอ็ม เอฟ นะแปลกประหลาดเหลือเกินโมดริดเวอร์ชันนี้ที่รีวิวไปก็เปิดบอลอ่ะดีนะเปิดบอลดีแต่ skill มีนะครับเปิดบอลริมเส้นมีต้องลองต้องลองครับโอ้ของฟรีทีเด็ดทีทีเลขจัดเต็มครับผมมาเลยฮะลูก้าโมดริดเดี๋ยวนะจะกดออกไปไหนนะฮะฟีเจอร์ม่วงที่อยากได้เหรอที่อยากได้เหรออืมชุดนี้ก็โคเซลู <laughs> เอามาดริดไว้ก่อนนะครับผมเอามาดริดไว้ก่อนโคเซลูนะฮะโอเคชุกบูซี่โอซิเพนูปาเมกาโน่นะโอซิเพก็ดีนะนะครับผมไปไปจะได้ใครนะฮะฟีเจอร์ม่วงฟีเจอร์ม่วงจุดพลุเหมือนเดิมเหมือนเหมือนอันแรกเป๊บเลยเหมือนกันเดะนะเหมือนกันเดะเอ๊ะเสื้อเหลืองเหรอไข่วะน่ะ <laughs> โอ้โหใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเค แอล ดับเบิลยู เอฟ ว่ะ ยังไม่ได้รีวิวค่าพลังเลย เนี่ยยังไม่รู้เลยตัวไหนดี โอเคนะครับผมไอดีแรกผ่านไปถือว่าคุ้มอยู่ได้ลูก้าโมดริชถือว่าเจ๋วนะครับผมไปต่อดีสองกันนะครับผมไปฮะโอเค ไอ ดี ที่สองนะครับผม ไอ ดี ที่สอง นะมาฟีเจอร์เขียวก่อน นะครับผมฟีเจอร์เขียวก่อน โคพาลเมอร์มา พาลเมอร์มาเฮ้ยไม่มีบอลลูนไม่มีพลุด้วย นะครับผม ไม่มีบอลลูนไม่มีพลุ อืมมันก็เดายากนะจริงมันมันวัดอะไรไม่ได้เลยนะไอ้เรื่อง เฮ้ยคูลูเซฟสกี้โอเค นะครับผมโอเค ถือว่าดีว่ะเปิด สอง ไอ ดี แม่งตัวดีมา มาสองมาสองคนเลยนะทั้งโมดริชทั้งคูลูเซฟสกี้นะครับผม ที่เหลือก็พาลเมอร์นะ โคพาลเมอร์โอเค ยูฟ่า โอซิมเฮนไป จบจบไป เฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะ เอ้า เดี๋ยวนะ ผมยังไม่ได้รับของเหรอ เอ้า เดี๋ยวนะ อีเวนต์ผมว่าผมเคลียร์แล้วนะ ผมจำได้ว่าผมเคลียร์อีเวนต์ไปแล้วนะ ยังไม่เสร็จเหรอวะเดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าผมเคลียร์อีเวนต์ไปแล้ว อ้าวชิบหายลืม เคลียร์ไปอันเดียวนะลืมโอเคไม่เป็นไรนะครับผมไปต่อที่สามละกันนะไปโอเค มา ไอ ดี สุดท้ายดีสาม เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเค โอเคเมื่อกี้ลืมว่าผมเล่นแล้วนะดีนั่นแหละ นะมา คูลูสกี้มาแล้วลูก้าโมดริชมาแล้ว พาลเมอร์มานะครับผม โคพาลเมอร์มา ใครฮะ เสื้อแดงเหรอ อู้ยูริ นะครับผม อืม แม่ แม่ โคพาลเมอร์ไม่มาว่ะ อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มไหมเนี่ย ดูจากทรงแล้ว นะมาฟีเจอร์ม่วง ฟีเจอร์ม่วง นะฮะไอดีแรกเดี๋ยวได้ อ่าได้ใครวะ ได้เขาลืม ลืมนะครับผมดีแรกได้ได้ได้ ได้ใครวะลืมว่ะ อ๋อใครก็ไม่รู้ไอ้เสื้อ ฮะ โจฮาร์ดเหรอ เฮ้ยโจฮาร์ดเหรอ เฮ้ย โจฮาร์ดยังอยู่ว่ะ นะคนนี้เขายังอยู่ว่ะโจฮาร์ดมือหนึ่งซิตี้ ตัวตำนานนะครับผม ตัวตำนานนะ โจฮาร์ดเหรอ โจฮาร์ดเหรอ สามสิบหกปีนะครับผม ตัว stat หน่อยสิ อ่าก็อื ไม่ไม่ไม่ ไม่เชิงดีมาก กระโดดก็น้อยว่ะ เออ ยัง นะครับผม โอเค อืม ที่อยากได้จริงๆอะนะ เอาจริงยูฟ่าก็น่าเปิด นะ แต่พาลเมอร์ก็อยากได้ นะครับผม ยูฟ่าก็น่าเปิด โคพาลเมอร์ก็อยากได้ มาทางนี้ดีกว่า มาทางสีเขียวดีกว่าวะ สามร้อยทอง ไปนะครับผม ไป ไป ไม่เอาโมดริชไม่เอาครูเซฟสกี้ พอ เพราะว่าได้มาแล้ว เนี่ย อะ โอ้โห แหม แหม อย่างเซ็งนะครับผม โอเค นะฮันสโค นะกองหลังซะด้วย นะกองหลังถ้าถ้า overall น้อยเนี่ยไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ เพราะว่า มีเหวอแน่ๆ ขนาดกองหน้า overall สัก สักรวม boost นะ สักเก้าก็เจ็ดยังมีเหวอเลยนะบางที กองหลังเหวอเนี่ยไม่ได้เลยนะ เสียประตูนะ เนี่ย ถ้ากองหน้าเหวอเนี่ยไม่เสียประตูก็ไม่ได้เสียหายไง เอ้ยยิงไม่เข้าก็ไม่ได้เสียหายอะไรไง ถ้ากองหลังเหวอเสียประตูดิโอ้โหหนักเลยนะ ครูซสกี้ครับผม โอเค ผมว่าโคพาเมอร์น่าจะ น่าจะ น่าจะไม่ได้ว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ลูก้าโมดริชมาก็ถือว่าเจียมเลย นะครับผม มา ครั้งสุดท้าย นะ ของชุดนี้ ครั้งสุดท้ายของชุดนี้แล้ว ขอเหอะเสื้อสีน้ำเงินมา เสื้อสีน้ำเงินที่ไม่ใช่เจฟฟินโยนะ ไม่ใช่ อย่าบอกว่าโมดริชนะ ไม่ใช่ ใครอ่ะ ลียง เอ้า เรียบร้อยเลย เจฟฟินโยเสื้อสีน้ำเงิน แต่เป็นลียงเสื้อสีขาว โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห นะเปิดของฟรีได้ตัวดีดี พอกูเสียตังค์ปุ๊บ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้นะครับผม นะโอเค นะครับผม อยู่ของฟรีดีกว่าวะ เปิดเสียเงินแม่งเกลือ นะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเปิดฟีเจอร์เขียวแล้วก็ฟีเจอร์ม่วง ก็ถือว่าถ้าถ้าเปิดฟรีนะ ก็ถือว่ายังคุ้มนะ แต่ถ้าเปิดเสียเงินไม่คุ้มนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งนะครับผม คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.